สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงานวิจัย 5 บทนะครับ มีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเป็นเหมือนคู่มือฉบับสมบูรณ์เลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มทำ
ค่ะ
คือเขาเน้นว่าหัวใจหลักเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการเขียนอย่างเดียว แต่เป็นกระบวนการคิดทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังมากกว่า
ใช่เลยค่ะ มันคือการตอบคำถามพื้นฐานก่อนเลย 3 ข้อ ทำไมต้องทำเรื่องนี้ ทำไปทำไม แล้วจะหาคำตอบมายังไง คือแหล่งข้อมูลเขาชี้เลยว่า คนส่วนใหญ่พลาดตรงที่กระโดดเขียนเลย
อ๋อ
ค่ะ ยังไม่มีแผนที่ในมือ ซึ่งคู่มือนี้เหมือนช่วยสร้างแบบแปลนก่อนนะคะ
แบบแปลนอาคาร ผมว่าเปรียบเทียบได้เห็นภาพดีนะ แสดงว่าไม่ใช่เรื่องบทที่หนึ่งปุ๊บ แต่ต้องมีฐานรากก่อน
ถูกต้องค่ะ
อย่างหาหัวข้อที่เราสนใจมีประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญคือแหล่งข้อมูลย้ำมากว่าต้องเป็นไปได้จริง
ใช่ค่ะ คำนี้เลยเป็นไปได้จริง นี่แหละค่ะจุดที่หลายคนสะดุด ต้องดูเลยว่าข้อมูลเนี่ยเราเข้าถึงได้ไหม เวลาพอหรือเปล่า ทักษะเราอีกล่ะ พอไหมหรือต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม แล้วจะทันไหม
อืม
มันไม่ใช่การดูถูกตัวเองนะคะ แต่เหมือนเป็นการวางแผนอย่างรอบคอบมากๆ ก่อนจะเริ่มลงมือทำจริง
ครับครับ พอได้หัวข้อที่โอเค ผ่านการประเมินแล้ว ขั้นต่อไปก็คือทำให้มันคมขึ้น ชัดขึ้น ด้วยคำถามวิจัยที่เฉพาะเจาะจง
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วก็ระบุปัญหาวิจัยที่เราอยากจะแก้ แล้วค่อยร่างเค้าโครงร่างวิจัยคร่าวๆออกมา เหมือนสเก็ตภาพก่อน
ค่ะ เป็นโครงร่างคร่าว
ทีนี้มาดูโครงสร้างหลัก 5 บทกันบ้างนะครับ แหล่งข้อมูลเขาให้ภาพรวมไว้ดีมากเลย มันช่วยให้เราไม่รู้สึกว่ามันเยอะแยะวุ่นวายไปหมด
ๆ อือฮึ
บทที่ 1 บทนำก็เหมือนแนะนำตัวว่าเราจะทำอะไรทำไมถึงทำ
ค่ะ
บทที่ 2 ทบทวนวรรณกรรม ก็คือไปดูว่าคนอื่นเขาทำอะไรมาบ้างแล้ว แล้วงานเราอยู่ตรงไหน มีช่องว่างอะไรให้เราเข้าไปทำต่อ
ค่ะ สำรวจพื้นที่
บทที่ 3 วิธีดำเนินการ อันนี้คือแผนเลยว่าจะทำยังไงเก็บข้อมูลแบบไหน
เหมือนสูตรอาหารเลยนะคะ
อ่าใช่ครับผม บทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ ก็คือรายงานสิ่งที่เราเจอข้อเท็จจริงล้วนๆ
อือฮึ
แล้วก็บทที่ 5 สรุป อภิปรายผล ข้อเสนอแนะ อันนี้คือตีความแล้วว่า สิ่งที่เจอหมายความว่าไง ตอบคำถามเราได้ไหม และจะไปยังไงต่อ
ใช่ค่ะ โครงสร้างมาตรฐานเลย ทีนี้เรามาลงรายละเอียดแต่ละบทกันอีกนิดนะคะ มันมีจุดที่น่าสนใจหรือข้อควรระวังอยู่เหมือนกัน
ครับได้เลยครับ
บทที่ 1 บทนำนะคะ แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเหมือน sales pitch เลย คือเราต้องขายไอเดียให้ได้ ทำให้คนอ่านเห็นว่างานเราสำคัญ เขาแนะนำโครงสร้างแบบกรวย funnel structure
กรวยยังไงนะครับ
คือเริ่มจากภาพกว้างๆก่อนค่ะ แล้วค่อยๆ แคบลงมาสู่ประเด็นเฉพาะของเรา และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า เส้นด้ายสีทองแห่งความสอดคล้อง หรือ golden thread
เส้นด้ายสีทอง
ค่ะ มันต้องเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งปัญหาวัตถุประสงค์ขอบเขตประโยชน์ ทุกอย่างต้องร้อยเรียงกันไปหมดเลย แหล่งข้อมูลเตือนเลยนะคะว่า ถ้าตรงนี้มันขาดไปเนี่ย งานวิจัยจะดูไม่เชื่อมโยงกัน อ่านแล้วอาจจะงงได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือตัวที่ทำให้ทุกอย่าง make sense ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วบทที่2ล่ะครับ ที่ว่าไม่ใช่แค่เอามาเรียงเรียงกันเหมือนขนมชั้น
บทที่ 2 ทบทวนวรรณกรรม ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แบบขนมชั้น คือสรุปงาน A งาน B งาน C มาต่อๆกัน แต่หัวใจสำคัญคือการสังเคราะห์หรือ synthesis
สังเคราะห์
ค่ะ คือเอาแนวคิดจากหลาย ๆ งาน มาหลอมรวมกัน จัดกลุ่มตามประเด็น แล้ววิเคราะห์ให้เห็นภาพรวมว่า ตอนนี้ความรู้เรื่องนี้ไปถึงไหนแล้ว การสังเคราะห์ที่ดีเนี่ย มันจะเผยให้เห็นความเชื่อมโยงใหม่ ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ต้องชี้ให้เห็นช่องว่างงานวิจัยหรือ research gap ที่เราจะเข้าไปเติมเต็มนั่นแหละค่ะ แหล่งข้อมูลเขาแนะนำให้ใช้ตารางสังเคราะห์วรรณกรรม หรือ synthesis matrix ช่วยจัดระบบความคิดตรงนี้ได้ดีมาก
เข้าใจเลยครับ การสังเคราะห์นี่เหมือนเราสร้างความเข้าใจใหม่จากสิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่แค่รายงานเฉยๆ แล้วช่องว่างที่เจอก็คือนำทางไปสู่บทต่อไปบทที่ 3 ที่เป็นวิธีดำเนินการใช่ไหมครับ
บทที่ 3 วิธีดำเนินการวิจัย ถูกต้องค่ะ ตรงเนี้ยคือลงรายละเอียดวิธีสร้างแล้ว แหล่งข้อมูล ย้ำว่าการเลือกระเบียบวิธีวิจัย ไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณ หรือเชิงคุณภาพเนี่ย ไม่ได้ขึ้นกับว่าเราชอบแบบไหนนะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับว่า วิธีไหนเหมาะที่สุดที่จะตอบคำถามวิจัยของเราต่างหาก ถ้าอยากวัดผลเป็นตัวเลข หาความสัมพันธ์ ก็อาจจะไปทางปริมาณ แต่ถ้าอยากเข้าใจความหมาย เหตุผล ความรู้สึกก็อาจจะไปทางคุณภาพ
อ๋อ ต้องเลือกให้ตรงกับคำถาม
ใช่ค่ะ แล้วบทนี้ต้องเขียนให้ละเอียดมากๆ ชนิดที่ว่าคนอื่นอ่านแล้วสามารถทำซ้ำตามเราได้เลย replicate แล้วก็อย่าลืมเรื่องการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือด้วยนะคะ อย่างเช่น ใช้ IOC ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูความตรงของคำถาม หรือหาค่า Cronbach Alpha ถ้าเป็นแบบสอบถามเชิงปริมาณเพื่อดูความน่าเชื่อถือของเครื่องมือ
ครับครับ เหมือนเช็คของก่อนสร้างบ้านเลยนะครับ ชัดเจนครับ แล้วพอทำเสร็จได้ผลมาในบทที่ 4 อันนี้มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
บทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ มีกฎเหล็กข้อเดียวเลยค่ะ คือนำเสนอข้อเท็จจริงเท่านั้น
ข้อเท็จจริงล้วน
ใช่ค่ะ ห้ามใส่ความเห็น ห้ามตีความใด ๆ ลงไปในบทนี้เด็ดขาด ถ้าเป็นงานเชิงคุณภาพเนี่ย การยกคำพูดหรือ quote ของผู้ให้ข้อมูลมาประกอบสำคัญมาก มันทำให้เห็นเสียงจริง ๆ ส่วนเชิงปริมาณก็จะเป็นพวกตาราง กราฟ ค่าสถิติ
ๆ โอเคครับ บท 4 คือ raw data เลย รายงานไปตามที่เจอ แล้วค่อยมาวิเคราะห์ตีความในบทสุดท้าย
บทที่ 5 สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ใช่เลยค่ะ หัวใจของบทนี้คือการอภิปรายผล ซึ่งไม่ใช่แค่สรุปซ้ำนะ แต่คือการเอาผลจากบทที่ 4 เนี่ย มาคุยมาสนทนากับวรรณกรรมที่เราทบทวนไว้ในบทที่ 2
อ๋อ เอามาเทียบกัน
ค่ะ เทียบเลยว่าผลเราเหมือนหรือต่างจากงานเก่าๆ เพราะอะไร สิ่งที่เราเจอมันมีความหมายยังไงในภาพรวม แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ แหล่งข้อมูลบอกว่าต้องกล้าที่จะยอมรับข้อจำกัดของงานวิจัยเราด้วย
การยอมรับข้อจำกัด
ใช่ค่ะ มันแสดงว่าเราเข้าใจงานตัวเองจริง ๆ แล้วก็ซื่อสัตย์ทางวิชาการด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่างานวิจัยต้องไม่ต้อง perfect แต่ต้องรู้ตัวว่ามีข้อจำกัดตรงไหนบ้าง นอกจาก 5 บทหลักแล้วยังมีส่วนอื่น ๆ ที่ต้องดูด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อย่างบทคัดย่อหรือ abstract อันเนี้ยต้องเขียนให้ดีเลย เหมือนเป็นหนังตัวอย่างของงานทั้งเล่ม แล้วก็บรรณานุกรมต้องเป๊ะตามรูปแบบมากๆ การจัดรูปแบบเล่มตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด อันเนี้ยก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
เหมือนรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ก็มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ แล้วเหมือนแหล่งข้อมูลเขาจะมี checklist ให้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เป็น checklist 10 ข้อ ช่วยให้เราตรวจสอบตัวเองได้ เช่น มีข้อหนึ่งถามว่าคำถามวิจัยชัดเจนไหม หรือบทที่ 5 มีการอภิปรายผลที่เชื่อมโยงกลับไปบทที่ 2 หรือเปล่า อะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยได้เยอะเลย
ดีจังครับ ฟังดูแล้วแม้การทำวิจัยจะดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าเรามองว่ามันคือกระบวนการคิด เป็นทักษะที่ฝึกกันได้ อย่างที่แหล่งข้อมูลว่าไว้ ก็น่าจะทำให้รู้สึกกลัวน้อยลงนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องสมบูรณ์ตั้งแต่แรก แต่ค่อยๆ สร้างไปตามแผนที่ตามแบบแปลนที่เราวางไว้
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเดินทางเนาะ มีแผนที่ดีก็ช่วยให้มั่นใจขึ้นเยอะค่ะ ทีนี้ก่อนเราจะจบกันไปวันนี้ อยากจะลองฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ
ครับ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับขั้นตอน ข้อควรระวังต่างๆ มีส่วนไหนหรือประเด็นอะไรที่เคยรู้สึกว่าเป็นความท้าทายส่วนตัว หรือรู้สึกว่าโอ้อันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเวลาที่เราต้องลงมือทำวิจัยจริง ๆ บ้างไหมคะ ลองทบทวนดูอาจจะช่วยให้การทำครั้งต่อไปชัดเจนขึ้นก็ได้ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ให้กลับไปคิดทบทวนตัวเอง ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ